เป็นหยังมันโซ่ บ่
สิพากันไปไสเกาะ
มันเป็นหยัง
วันไปสวรรค์และโหลดโรงพยาบาลพระส่งมาซื่นเนี่ย
มันโซ่เนี่ยไหนมันได้ลูกได้ผัวแล้ว
ได้แล้ว
ไผบ่ไผเป็นหยัง
ลูกป้าไซเพิ่นชอบใจเพิ่นสิไปเบิ่ง
ผู้ใดชื่อว่าจังได๋ผู้ใดนะ
ขาดนี่เด้
เออแล้วสิเจ้าสิมานอนพุ่นบ่เนี่ย
ผู้หญิงชื่อนางค่ะ
เออ
หิวอีหยังซะน่ะ
ไก่
ซะไปใช้น่ะ
ขาทูหมูกินหมูเผา
อืม
โอ้ หาก็ได้ลูก
จักโตอ่ะนะ
ท่านได้ลูกชำนายังคือพา
อืมตายเออ
จะตะกี้นะว่าบักไข่ลังอักเสบ
โอ้แล้วพระเจ้าพาออกลูกน่ะ
บ่ได้ผ่าเอาลูกก่อนแล้วทีนี้ไปใส่ชะโลมเลยทีนี้มันไข่
โอ้
เธออยากเบิกอยากได้เงิน สี่แค่500พอนะ
อยากได้เงินบ่
เขาเห็นร้ายกับพ่ออะไรก็เอามือไปเจาะที่แท้เลย
ถือไปพันหนึ่งแล้ว
บ่นะ
มันผัดสิบ่มีใบหาเราแอนที่เถา
พี่ก็จะใส่กับ
ถือไปโลดเป็นพันกันเด้
ไปแต่
ใช่ค่ะมันบ่เดิน
ก็ไปแตกเอา
เออมันเลือดบ่เดินแล้วมัน
ก็หัวก่อน
บ่ทำบ่น้ำไหลหัวเขา
ไอ้ป้าเห็นมาเว้นเนี่ยขอเต้บอกเขาใกล้
เออโอ้ยกับแม่นะ
ป้าละว่าสู้สิป้าบ่ว่าจ้ะ
เดี๋ยวสิกระเป๋าให้
ภาคเบิ่ง
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันแซ่บ
สวัสดีพี่น้องมากินข้าวพยาภาพลงมันสุกเล็กไว้ ปลามุกขมอง
ไปไปพวกนี้หาหมุกเอีย
ๆถ่ายยายแป้กับบ่จบคลิปซ้ำพี่น้อง
อยากไป
ข้าวอยากไปพี่น้องเลยเลยน้องทั้งผัวเพิ่นพี่น้องทั้งผัว
สบายดีพี่น้อง
พี่น้องทั้งผัวเหรอเนาะ
เออพี่น้องทางผัว
อืม
พี่นางลูกพี่นาง
อืม
ว่าไงใจจางบ่
ไม่ยังพอไปพ่อนอยู่ผู้เดียว ดาวพ่อน่ะป้าเบิ่งบ่ลูก ไปพ่อน่ะป้าเบิ่งไว้ไว้ เผาอยากไปผัวเพิ่นว่าชีวิตมื้อคือมื้อแรกนี่หรือบ่เปล่าวะ
กินปลาเลย
ลูกก็อยู่ในท้องบ่
รถเธอเนี่ย
คันใด
รถมันเอง
อันฟอร์ดนะฟอร์ดเก้าหาอะไรเก้าหาเลยเนาะ รถไทยใหญ่ ไปโซ่อีหยังจังหวัด คือว่าแล้วคนท้องเนาะ จักเดือนน่ะท้องนะ
จ้ะเหมือนว่า เพิ่นหมักกะลัง
ป่วยพี่น้องเอ้ยโรงพยาบาลส่งกลับมาบัดนี้ท้องลูกเพิ่นอยู่ในท้องได้ยินยายแปรว่า แล้วก็เว้าตามยายแปรว่าเพราะว่ายายแปรมาเอาเงินนำเฮาแล้วยายแปรก็ไป เฮาก็สานต่อเด้อพี่น้องเสือยายแปร
เงิน
มายังค่ำๆมืด
ป้า เงินกับเงินเพิ่นฮะ อืม
นี่อะไรบ้างนะ
อืม
เงินเรือมาแต่ห้องหมออีซีหาแล้วพี่น้องแล้วก็มาผากไว้นี้
อืม
บ่ได้ถือเองอะไรแหละ
อุ้มหนัก
มีจักพันก็มาไหว้พันสองพันก็มาไหว้
มา เออ
อืม
เออ
อยากได้แล้วก็มาเอา
ละ เจ๊ เจ๊
อันตรายเลยเนาะว่าลูกในท้องนี่เนาะแม่ มันท้องใหญ่แล้วบ่เฮ้ยท้องใหญ่แล้วเห็นอยู่จะเห็นอยู่เราอยู่
อ๋อ ไข่เจียวออกแล้วมั้งจังไง
โอ้ มาสั่งว่าแท้อีต้นแล้วดิ
เออไปที่แรกว่าไปเจาะ
อืมฮ่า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 กองก้นเอานอกมา
เฮ้ยมึงสิหาเหตุเด้อกูบ่ทันอยากได้
อืม <laughs>
มึงสิมากองด่าก็น้องได้จังได
มีหยังยาบ่ล่ะ
โอ้ยอย่าแล้วขอกินน้ำ แกงเขา
อืม
โอ้ยผักจังวะ
โอ้เป็นภาพโอ้ยถูหญ้าเบิ่งแน่เบิ่งแน่ย่องแน
โอ้
อื่ ม
เออ
คุณย่า
อืม
เมื่อได้ลูกข้าแพงไปไปถูหญ้าให้ป้าเบิ่งบ่ไปไปรวย
นี่ลูกอีนี่น้อยๆนะว่าแต่นางนพว
คุณย่า
ถ้ามาจับข่วง
เออนะแต่ใจใจอะไรนะ
อืม
มึงก็ลงวัด
อืมอืม
มันอายุบ่ได้ใหญ่ได้คือจังหวะนี้ ตั้งแต่ข่อยยังเป็นบ่าวมันซ้ำบุอีหน่อยกว่าบุอีอยู่นะ มันก็อยู่18 19ปีนี่มั้ง
ผู้ใดผู้อันพี่น้องผู้ยายแปรผู้สิไปนี่
ไปละ
อ่า
ผู้ไอ้เบิ่งว่าความใจนี่
ของมันเอาก็ใหญ่กว่าปีกาย
เนาะ ลูกคนแรกว่ะ
บ่แล้วคนที่สองหรอก
ลูกอีใส่ละ
อืม
คนที่สองแล้ว คนแรกอีหลัด
บู กูจักตั้งแต่ ได้หนุกกับมันอีนูหะแหละ
อืม
เคยมา
ไม่ได้ผัววันเลย
แล้วก็ลูกคนหนึ่งอ่ะ
บ่
อืม
มันเคยมากินน่ะ
ลูกเอื้อ
กินบุญบาทน้ำกันแต่นั่นแหละแต่ข้าวเอามึงตาย
เอา
ลูกป้า
แต่ข้าวเป็นสาวผู้แหละ ข้าวเป็นแต่ข้าวเป็นแสเป็นสาวผู้ เดี๋ยวนี้ก็แทบจะบ่จื้อกันผมจักหรือจังใด
เอาไหมเอาไหม
เอาลงไป ลงไปก่อนไป บายผ้าจะขึ้นมานะลูกเนาะ
กินค่ะ
เนื้อพอไปเอา
ปิ่งปลาดุกตับกิน
สิลงไปได้จังหน่อยก็ไหว้พระ
เออบายผ้าก็ขึ้นมาก็จะว่าอยู่
จังหน่อยก็สวดมนต์นี่
นะโมตาสา
สวดมนต์พร้อมครอบครัวอะไรพี่น้องมื้อนี้ วันพระใหญ่ ว่าสิกินบ่อื่นบ่ลงบ่เอ้ยเจ็บคอแห้งเลย ข้อไข่อื่นอะไรก็ยังบ่อยากได้
เอาข้าแถว
เป็นยังบอกกินน้ำอุ่น
นี่ต้มน้ำอุ่นมากิน
ต้มน้ำอุ่นแล้วก็ถ้า
แอมปีมีอยู่บ่นี่
ยาเขียวเด็กกินแอมปีกับแก้ปวดนะเด้อกับกัน
ยายา
เอ็มพีจะยังอยู่บ่
เหลือกูอยาก
ก็เบิ่งนี่ล่ะอ่ะ
ยาเอ็มพีเจ้าบ่ได้กินจะเถื่อติ
อืม
เราบ่จักอำปี ยาต้านเชื้ออะไรของอาหาร
อืมแล้วกู
อันนี้ในล้างตู้นั่งอะนะ กินน้ำอุ่นค่ะ
อืม
ว่า
มันจะอิ่มลง
ว่ามันเป็นตุเป็นตะว่ามันเป็นผู้เป็นคนแน่สิเอ้ย ว่ามันหูภาษาภาษาเนี่ย
มึงอยากรู้ว่าโอ้บ่
บักเตก็2 ปีปลายจังจะเว้าเนาะแม่
อืมอืม
จะว่าเจ้าเขียนแต่แอกต่อยปากยามมันปากเป็นลายเลยแม่ตะบุ่มว่าให้ต่อยหั่นน่ะ
อืม
บ่เฮ็ดกระสร้างแม่ตะบุ่มว่าหั่นน่ะมันสิเว้าเป็นโพด ฮอนยามมันปากมันน่ะสิปากเองของคนบ่ได้ปากถือเนาะ
อืม
มันใหญ่มันนักเว้าเป็นเอง
โอ้โหงั้น
อืมผู้ดอผู้งั้น คนบ่ได้ปากถือฮอดเวลามันก็เว้าเองแหละ
<laughs>
สิไปให้เว้าเป็นหยังแต่น้อยแท้ใหญ่จักหน่อยจังเว้าพาเอาไปใส่ มันปากถือจังหวะอย่ามันบ่เว้า
เห็นบ่ลูกสติงแขวเอาพอได้ร้อย
ผู้ดอผู้งั้น ดอแข่งดอขางั้นนั่น เขียวงั้นยัง ยังเดือซองเถาพี่น้อง
ร้อยกูสั่งให้ขุดมันทุกแขน
ยัง ยังบ่ได้เลียซ่องข่าวได้
พังใช้แห่นะ
เฮา เฮาก็สิกิน
อืม
อืม
พังในนี่
กินสิเด้อ
อืม
พังในพื้นกันไดนี่เด้
อืม
เออ
ไผพังใส่
ใช่เนาะ
กูลงไป พ่ออันบนถอปูนขุดย่องอีกครับจุดเรากับปูนไว้
ถอปูนมาแต่ใส่
ถอปูนเท่นะ
มันแข็งลงไปนี่นะ
อืม ทงบัก
ขุดกลายว่าถอปูน
ทงบักใหญ่เงินเนาะแม่
อืม
มันเป็นหกเป็นห่วงบ่เนาะเฮาก็บ่ได้เห็นบ่ได้เบิ่งเห็นแต่ในถุงยางดำ
อ๋อคือง่วงนะ
เอาบ่ได้ มันมนมน เพิ่นลังคนกับน้องกลมเพิ่นลังลงกับน้องเป
อืม
นั่นน่ะน้อง
เอออันแห่นี่คันคนละเอิ้นแห่คันงัวละเอิ้นน้องแม่นบ่
อืม อืมอืม
ขุดแขนเลยยังบ่แล้วเอาเสียมสอกเอาอีกขุดว่า
อืม
แขวเล่มหนึ่งแล้วมันจะบ่ออกซ้ำอีนางนะแขวขางที่นะว่องจังมืออยู่ยังบ่ออกยังบ่เห็นงกเห็นงักเลย
แขวม้ามันนะ
เออ
กำลังได้แขวมา
ฮะ น้องก็มีเขียวมาสิบ่
มี แขวม้าไปทุกคน
เฮาเด้
แต่มีคือกันน่ะแขวหมู
ใส่
ก็ในแขวมึงอะนะแขวม้ากันเลย
เขียวมามันเป็นมาไว
นี่แขวหมูนะ
แขวนะเจเหรอฮะ
ฮะ
อืมนี่ข้างเทิง
ทางเทิง
ข้างเทิงข้างลุม
มันเป็นแหลมๆน่ะ
อืมอันแล้วแหลมๆอ่ะ
โอ้ยเจ็บคอ
เขียวมา
อืม
แม่ซุยเด้
ก็มีเบิดหั่นแหละอย่าถามหลาย
สุกแล้วบ่นี่
สุกแล้ว
ยังเธอระบึงว่าสุกแล้วบ่นี่
สุกแล้วนั่นเรื่องไอ้หอย มันจะปิ้งสิหลอดกินพี่น้อง แม่โทรมาว่าแนวใดแม่เว้าแนวใดแหน่เว้าให้ฟังดู ไปไป
แม่ลี่อยากได้โทรศัพท์เฮา
แมรี่แมรี่อยากได้โทรศัพท์มึง
อ้าว
เอาให้เยอะ
แล้วมึงว่าแนวใดบัดนี้
อันน่ะ ฮาชิมินะได้โทรศัพท์เฮาก็บ่ได้ลิ้นแต่ว่า
อืม
ชื่อมาให้เฮาไหมเพิ่น
อันน่ะเพื่ออันน่ะแมรี่ว่าให้แม่ให้อีแม่ซื้อให้ใหม่
เขาว่า
เออ
เออ เขาว่าให้แม่เงิงซื้อให้ใหม่เลยโทรศัพท์เขาให้มึงแล้วเขาให้เอาคืนให้เขา
เออ
อืม
เฮาบ่ให้
อืม เฮาแม่ก็บ่มีเงินเนาะหำ
มีแล้ว
เอาแม่บ่มีเงิน เฮ้ยมันก็สิจุบ
มาเขาโลด
บ่
ซื้อให้ใหม่
กูอยากได้หลายเครื่องอยู่ กูอยากได้10เครื่องอยู่ให้อีพ่อซื้อให้มาเรียนรับทราบตั้งแต่พี่แลฮอดที่นอนผู้มึงเลือกเอาโลดมึงมักเครื่องใดนับตั้งแต่อมโป้ไปกูสิบอกถึงอมตีนก็ได้อีพ่อซื้อให้นะ เอออะไรได้
เอาคำเขาบอกเต้นะ
ว่าป้าถมมึงอยากสิได้หลายหน่วยมึงเตรียมโหลดอมโป้อมตีนถาโหลด
เออ4-5 หมื่น
โอ้ย มึงบ่ได้จักหน่วยดอกบักฮัม โอ้ยเขาเศษมือกับเศษหนาอีพ่อนี่ก็โอ้ยเป็นมันสกปรกค่ะ
เออ
อืม
บอก
บีเรากับสองกระปั้นนี่นะ
มา
บีตรงค่ะ
ใส่ได้เบิดเทือนเลย
ยาโมดีอะไรกินเข้าไป มีแจ่ม
มันก็ดีอะ
ถ้ามึงเอาโทรศัพท์ให้แม่มึงนะ มึงก็เตรียมเอารุ่นออกใหม่ล่าสุดอมโป้ มึงเคยได้ยินบ่
อมโป้ก็นอนเฉยอมโป้
<laughs> รุ่น
อมตีนน่ะดิ
อืม
<laughs> มันก็สิทำนองนั่นแหละ
ไม่ชอบมาเอาว่าครับ
อืม
ให้ผากที่หัน ผากน้ำบริษัทแล้วเฮ้ย
แม่ครับ
เขาบ่มีโทรศัพท์บ่แม่มึงน่ะ
โทรศัพท์เฮามันหมุนมันตายแล้ว
ตัวเครื่องเก่าหาเด้เพิ่นเอา
โทรศัพท์เครื่องอ่ะ อยากได้หรอ
โอ้
ต้องเราชื่อจะ
ฝังมาเลือด
ยังกับบ่มีเนาะ
รีบไปแซงอยากได้เขาบอกให้
ถูกมีแต่ผู้อยากได้
อืม
มีแต่ผู้อยากได้ของมึงเนาะ
แม่นความ อืม
ทั้งป้าแสงทั้งแมรี่
ถ้าน้ำบ่
อืม
ถ้าบ่มาพี่เลยบ่ให้
อืม
เขาว่า
อืมน้ำก็มาที่เขาอยากได้
เออ เออเขาเอาโทรศัพท์ให้มึงเขาอยู่มึงมาพี่
อืม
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 แล้วพอมึงมาพี่แล้วเขาก็เชื่อโทรศัพท์คืน
เออเขาบ่ให้
เออฉะนั้น เออมากูจะไปผ่าให้เขามื้ออื่นซะนะ
อืม
บ่
โอ้ยมึงถารอเอารุ่นอมโป้
อืมเขาบ่อยาก
กูชื่อให้ไม่อ่ะ
จริงๆแล้ว
ถาอมโป้ยังว่าแหงกะงามออกใหม่ล่าสุด
อืม
เนื้อปูใหญ่เนื้อปูน้อย โอ้ย ผู้ใหญ่
มันก็ อมอยู่บนมือบนคืนแล้วอมโป้
ของเขาจ้างให้เพิ่นมานี่โทรศัพท์นะ คันแม่นอยู่ก็บ่ได้อีก
อืม กูเคยถูกหลอกเทื่อหนึ่งในเรื่องโทรศัพท์นี่หลอกกูแท้กูว่า บ่แม่นไผได้หลอกพ่อกับแม่กูอยู่ปากเซลงไปขวัดมันซอยว่าซั่นปีนั้นกูก็ยังน้อยแหล้วเนาะลงไป
อืม
ขวัดมันแล้วแม่สิซื้อโทรศัพท์ให้ดอกว่าซั่นกับพ่อว่าซั่นก็บ่จักเนาะว่าไผเป็นหนี้เป็นสินก็บ่จักก็อยากได้อย่างเดียว
อ่ะอืมอืม
เด็กน้อยเฮ้ย
ไอ้แม่
บ่ได้เอาพาเขาไปในเมืองไปถามราคาโทรศัพท์เพราะว่าบ่ได้ดอกลูกเอ้ยว่าซั่นถ้าเอารุ่นอมโป้ซะว่าซั่นก็ท่าตั้งแต่พองมือมาหัวได้ใช้พออมโป้รุ่นโทรศัพท์อมโป้ห้องบ่จักเนาะเอาโป้ออกใหม่เด้พี่น้อง
เต็มที่เต็มที่เออเออเออ อืม อืม
มันเป็นอะไรรุ่นอมโป้ให้ก็อมโป้แล้วว่าซั่นแล้วก็เมื่อแล้วบ่มีเงินซื้อให้ว่าซั่นเห็นขายมันก็ใช้หนี้บ่แล้วว่าซั่นโอ้ยกูจะมาถือต้มคักต้มแหน่ ก็เลยบ่ได้หยังกูก็ดิขึ้นมา
อมซื่อๆบ่
ได้แต่อมโป้ขึ้นมา
เอาซื้อเอง
แต่กูก็บ่ได้ไปเลยแต่หาป้าหากะมาไปบางใหญ่มึงจะคว่ำกับคักเนี่ย เห็นเขาได้โทรศัพท์แต่ก็อยากได้นำเขา มึงก็สิเจออมโป้อีดอกมึงก็ดิ พี่น้องลาคลิปส่ำนี้แหละ
สบายดีพี่น้อง